น้ำมันไม่ต้องเยอะมาก ทั่วกระทะพอ
ฮะ ได้
เอากระเทียมลงไปเจียวไป จากนั้นพอมันเริ่มเหลืองอ่ะเริ่มหอมอ่ะมึงก็ใส่พริกไม่ก็เนื้อลงไปจริงๆกระเทียมกับพริกก็ใส่พร้อมกันก็ได้แต่ถ้ามึงไม่อยากกินพริกก็ไม่ต้องใส่เลย แต่อย่าให้กระเทียมไหม้แล้วกัน
อย่าให้กระเทียมไหม้
โอเค
มันเหลืองๆนะ
ใส่เข้าไปอ่ะพอมันมีกลิ่นอ่ะพอมันมีกลิ่นมึงก็ใส่เนื้อไปเลยเว้ยเดี๋ยวมันก็
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาทำ ผัดกะเพรากันนะอันนี้คือครั้งแรกของผมที่ แบบทำอาหารนะไอมาร์คแม่งสอนวิธีทำมาซึ่งผม ในเนื่องจากเนื้อมันแข็งนะผมก็เลยอ่ะมีนี่อยู่มันก็จะแปลกๆก็โอเคตอนนี้ผมก็ใส่ ใบกะเพราลงไปในน้ำนะครับเพราะว่าล้างหน่อยผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่านะผมไปดูมาแล้วก็ นะผมได้เตรียม กระเทียมแล้วก็พริกนะครับผมน่าจะ กินแค่นี้พอผมไม่น่าจะทำจานใหญ่อะไรมากมายนะฮะเพราะกินก็แบบทำเล่นๆแล้วก็ลองกิน โอเค อันนี้ก็เป็น ทุกอย่างนะฮะที่ นะได้เห็นมาว่ามันต้องมีอะไรบ้างคือผมทำอาหารไม่เป็นเลยเราจะมาลองดูกันครับ โอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะผมว่าผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเรามาตั้งไฟกันนะ ไม่รู้ว่ามันต้องไฟอะไรขนาดไหนนี่รายการ ไอเชฟเผาครัวนะอย่างที่มา โอเคแล้วกัน ผมกินน้ำมันน้อยนะ คือแบบลีนนะโอเคแค่นี้พอแล้วมั้งก็น่าจะพอแล้วล่ะ ก็ลืมบอกนะครับผมจะใส่ผมน่าจะบอกไปแล้วนะแต่ก็บอกอีกทีผมใส่เนี่ยครับดักแด้นะครับ
What the fuck?
แทนเนื้อเพราะแม่งเนื้อมันแข็งอยู่ผมลืมเตรียมคือหิวมากตอนนี้นะฮะ น้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วครับตอนนี้ผมก็จะใส่ เจ้าพริกลงไปนะเดี๋ยวผมต้อง นะ เดียวฮะมือเดียวมา นั่นแหละ เดี๋ยวผม สองมือดีกว่า <laughs> โอ้ my god ผมได้ทำอะไรแม่งผิดพลาดครั้งใหญ่เลยกระเทียมไหม้นะเรียบร้อยมาร์ค เออ ไม่นะ ไม่นะ โอเคใส่ลงไปเลย เดี๋ยวผมใส่น้ำสักนิดแล้วกันผมคิดว่ามันแห้งเกินไป สักนิดนะฮะ โอเค มันเรียกอะไรนะซอสปรุงรสหรือเปล่า ใช่ โอเคใส่นิดเดียว ไม่รู้ว่ามันนิดเดียวหรือเปล่านะเมื่อกี้ โอเคแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็น้ำปลานะฮะ โอเค แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม โอเคฮะน่าจะเยอะเกินไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจน่าจะเกินไปนิดนึง นะฮะ ใบ กะเพรานะฮะ โอ้โห โอเคโอ้กลิ่นโอเคอยู่นะ แต่มันก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่าไม่เคยมีคนทำแบบนี้ไม่เคยผมไม่เคยเห็นไม่เคยแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะเจอด้วยตัวเองนะครับ โอเค ปิดปุ๊บ หน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผม ตัดไปตอนใส่ข้าวเลยแล้วกันนะฮะ โอเคอุ่นข้าวเสร็จแล้วนะฮะ เอาออกมาจาก โอเคนะครับนี่มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ นะผมก็มันก็ดูดีอยู่นะสำหรับผมนะฮะแล้วก็เตรียมน้ำไว้ เรามาชิมกันดีกว่านะว่าแบบ มันเป็นยังไงนะฮะโอเค เราก็ มากินกันดีกว่านะโอ้โหแบบผมใหม่เนี่ยผมไม่รู้ข้าวแบบโอเคเรามาดูกัน หืม ผ่านครับ สำหรับผมเองนะสุดยอดมาก นะ ไอ้พวกตีเองนี่แม่งเอาหน้ากูไปทำมีมแน่ๆเลยโอเค สำหรับนี้ก็มีแค่นี้ครับแม่งไอ้มาให้ผม ไม่ให้หรอกผมมาทำเองอะแต่มาร์คมันแนะนำนะครับก็ โอเคผมไม่ได้มองกล้องเลยผมมอง <laughs> กล้องอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเคครับบ๊ายบาย